สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือ Pick a Card นะคะ ความรักของคุณ ก่อนสิ้นปีนี้จะเป็นอย่างไร ความรักของคุณนะ สถานการณ์ความรักนะ ความรักของคุณก่อนสิ้นปีนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ มีไพ่เรื่องทั้งหมดสามกองด้วยกันนะคะ ก็มีดินสอสีเขียว ดินสอสีส้ม แล้วก็ ดินสอสีฟ้านะคะ มี green มี orange แล้วก็มี blue นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเลือกไพ่กันได้เลยค่ะ มาที่การ์ดที่หนึ่งนะคะนี่ ดินสอสีเขียวนะคะ green นั่นเองมาวางตรงนี้เลย นะคะ ทีนี้มาดูกันนะคะว่าความรักของคุณก่อนสิ้นปีนี้สถานการณ์จะเป็นยังไง Pick a card เริ่มเลยนะคะนี่ อ่ะ Three of Pentacles นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในก่อนสิ้นปีนี้นะคะ เป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการสารภาพรัก แต่เป็นการสารภาพรักแบบใช้วิธีใช้การกระทำในการสารภาพความรู้สึก นี่เห็นไหม วิธีการสารภาพแบบความรู้สึก มีการไปทานข้าว พาคุณไปทานข้าว ไป take care พาคุณไปดินเนอร์นะคะ พาเอ่อไปเจอคนสำคัญในชีวิตนะคะ มีการมอบของขวัญให้นะคะ พูดความรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่อาจจะไม่ยังไม่ตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข แล้วก็มอบสิ่งของอะไรบางอย่างให้กับคุณ แต่ก่อนที่จะสมหวังอย่างเงี้ย มันจะมี attack อย่างหนึ่งคืออาจจะทะเลาะกันก่อนนิดนึง หรือ conflict กันก่อนนิดนึง แต่สุดท้ายแล้วคำสารภาพนี้จะทำให้คุณรู้สึก happy เป็นคำสารภาพด้วยการกระทำนะคะ ทีนี้ดูกันต่อ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ะ ดูกันต่อ มา นะคะ เห็นไหม Nine of Wands นั่นเองนะคะ มันต้องเหมือนเห็นไหม cleaning is the never is the never ending job but someone got to do it and that someone is me มันต้องเคลียร์ มันต้องมีการเคลียร์ก่อนเห็นไหม เคลียร์พลังงานลบๆนะคะ ระหว่างคุณกับเขาก่อน มันต้องมีการเคลียร์ เคลียร์พลังงานกันก่อน เคลียร์ใจกันก่อน มี toxic กันก่อนนะคะ พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยค่ะ I don't believe นะ uh, it prayer itself นะคะ พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่า เอ่อ พอได้เคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วนะคะ สถานการณ์ของมันเนี่ย เหมือนกับว่า เอ่อ ก็เริ่มทำตามความรู้สึกของตัวเอง การที่พวกคุณทะเลาะกันครั้งนี้ หรือการมี conflict กันครั้งนี้นะคะ เหมือนกับว่าทำให้ได้รู้แล้วว่าแบบเราต้องใช้ชีวิตอย่างให้มันเต็มที่ และนี่คือสิ่งที่ฉันกำลังต้องทำในคืนนี้อะไรประมาณนี้ ความทรงจำนี้มัน มันจะต้องควรควรลบลืมไปได้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ อืม คือเข้าใจแหละมันเกิดความกลัวนะ I don't believe อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไพ่ใบนี้มันก็คือความหมายที่ตามหลักการก็คือเหมือนกับว่า คือต่างคนต่างไม่เชื่อในเรื่องความรักกันมาก่อนเนาะทั้งคู่ แต่สุดท้ายแล้วอะความรู้สึกที่เกิด conflict กันแล้วห่างกันไปก่อนที่จะถึงวันวันปีใหม่อะมันทำให้คุณได้คิด ได้วิจารได้ได้วิจารได้วิเคราะห์นะคะว่าสถานการณ์ของความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องเป็นยังไงต่อนะคะ อืม หลังจากนั้นนะพวกคุณก็ได้ควักเครื่องมือต้องใช้ควักต้องใช้คำว่าควักเลยขอโทษที ได้ควักเครื่องเครื่องมืออะไรบางอย่างมาใช้ก็คือหัวใจที่มันช้ำๆนั่นแหละทั้งคู่นะคะ เนี่ย the perfect choice to cut through and problem and bring a smile to my face ก็คือ เอ่อ เป็น มันเป็นเหมือนเครื่องมือในการตัดปัญหาต่างๆออกไปและนำรอยยิ้มมาสู่คุณ สรุปเลยง่ายๆเลยก็คือว่า การที่ toxic relationship กันอะการที่งองแงงงองแงงกันเกิดความเข้าใจผิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนั่นแหละ การหายไปของทั้งคู่นั่นแหละค่ะ มันทำให้กลับมาปรับความเข้าใจกันได้ไพ่ใบสุดท้ายแน่นไง sorry ต่างคนต่างจะได้มาขอโทษกันนะคะ ต่างคนจะได้ต่างมาขอโทษกัน และมีการมาปรับความเข้าใจกัน แต่อย่างที่บอกนะ สุดท้ายแล้ว เป็นการปรับความเข้าใจด้วยเรื่องของการกระทำนะคะ อืม การกระทำนำพามาสู่ความเข้าใจที่ดีขึ้น มีเดท มีดินเนอร์เล็กๆ ที่มัน happy นั่นเองนะคะ โอเค นี่คือการ์ดที่หนึ่งค่ะ การ์ดที่สองนะคะ เอ่อ ดินสอสีไม้ orange สีส้มนั่นเองนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ โอเค อ่ะ ความรักของคุณก่อนสิ้นปีสถานการณ์ Page of Wands โอ้ เป็นอะไรที่ happy มากนะคะ จะมีการเข้าอกเข้าใจกันอย่างมากเลย แล้วก็เขาจะชวนคุณไปต่างจังหวัดนะคะ ไปร่วมผจญภัยกับเขา เหมือนเขารู้ใจตัวเองมากๆแล้วนะคะ ว่าคุณคือคนที่ใช่จริงๆ และคุณคือคนที่เขารักจริงๆ หรือถ้าคุณอยู่สถานะใดก็แล้วแต่แฟนเอยสถานะอะไรก็แล้วแต่สถานะคู่รักหรือสถานะไม่ไม่มีคนคุยโสดหรืออะไรก็แล้วแต่ มันมีแนวโน้มที่ว่าคุณจะได้เดทกับใครคนหนึ่งนะคะ ด้วยสถานที่อาจจะเป็นไปเที่ยวป่ากันไปเที่ยวน้ำตกนะคะ ไปต่างจังหวัด แต่มันมี feeling ที่เหมือนว่าปุบปับฉับพลันนะนะ แบบอยู่ๆก็มาอยู่ๆอยู่ๆก็เจอค่ะ อยู่ๆก็มาอยู่ๆก็เจอกันนะคะ บางคนบางท่านหรือว่าอยู่ๆก็เขาก็มาชวนไปเฉยเลย ไปเจอกันไปผจญภัยกับฉันนะ ไปผจญภัยด้วยกันนะคะ มาทีนี้มาดูต่อ ใบแรกเห็นไหมเห็นไหมความสัมพันธ์เห็นไหมคะ Just been how perfect this cake for my lover one special day เห็นไหมมันเกิดขึ้นแบบเป็นแบบเรียกได้ว่าเป็นความแบบ special อะ special day อยู่ๆก็เกิดสถานการณ์พิเศษอันนี้ขึ้นนะคะ จริงๆเขาก็คิดมาไว้ก่อนแล้วแหละนะคะอืมมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างพิเศษเลย พิเศษแล้วก็ happy นะคะ อีกใบหนึ่งคือไพ่ The Death ก็คือเอ่อ event Death เนี่ยไม่น่ากลัวนะ ต้องบอกว่ามันต่อด้วยที่ว่า คือถ้าคุณลุ้นว่าให้เขาอะจบความสัมพันธ์ของคนรักเก่าหรือจบกับเรื่องเดิมๆ หรือจบกับใครคนหนึ่งที่มาตอแยกับเขาแล้วก็ไพ่บอกว่าเขาจะทำให้คุณเห็น ว่าเขาจบแน่ๆ แล้วคุณก็เป็น the Empress ของเขาเลย คุณคือที่หนึ่งนะคะหมอขออ่านแป๊บหนึ่งนะขอโทษทีเออคุณคือที่หนึ่งในใจเขาไพ่ the Empress เลยนะคะ Hello dear Hello dear one the Empress นะคะคือคือฉันคือจักรพรรดินีนั่นเอง มาพักผ่อน here the Empress here come rest in my loving คือให้คุณปล่อยพลังงานดีๆอ่ะให้มาโอบกอดตัวคุณไว้นะคะ เอาเป็นว่าคุณจะได้ทั้งความสบายใจจากคนคนนี้ คุณจะกลับมาเชื่อในความรักอีกครั้ง เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขา เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณจริงๆกับการที่เราจะได้อยู่ร่วมกันมันเป็นพลังงานแห่งความแบบ happy มากๆแล้วคุณเองก่อนแล้วเนี่ยคุณก็ดูแล take care เขามาอย่างดีมากๆซึ่งเขาเห็นทุกอย่างนะคะมันเลยทำให้ความรู้สึกเหล่านี้มันหล่อหลอมและทำให้เขาเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ครั้งนี้โดยเขาจะไปตัดจบกับใครคนหนึ่งหรือตัดจบกับปัญหาใดก็ตามที่เป็นปัญหาอุปสรรคของความสัมพันธ์ของคุณที่มีกันอยู่ให้มันจบสิ้นลงและเลือกคุณคนเดียวเท่านั้นนะคะใบสุดท้ายนะคะพัฒนาการเห็นไหมเขาทลายคุณเห็นยังไพ่เออเขาจะทลายพัฒนาการทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคต่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเชื่อใจเขาได้เลยนี่คือบทสรุปของความสัมพันธ์ของคุณเลยนะคะของการ์ดที่สองค่ะก่อนสิ้นปีนี้มาต่อด้วยการ์ดที่สามนะคะ Blue นะดินสอสีฟ้าเริ่มกันเลยดีกว่านะคะมาว้าว The Magician คุณไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะเขาคนนี้จะลุกขึ้นมาเนรมิตความฝันของคุณเดทสุดพิเศษมากๆก่อนสิ้นปีนี้คุณจะได้รับเดทสุดพิเศษมากๆก่อนสิ้นปีนี้ใครยังโสดอยู่หรือสถานะใดก็แล้วแต่จะได้เจอใครคนหนึ่งที่เป็นคนเก่งเป็นคนที่เป็นคนรอบรู้นะคะเป็นคนเก่งเป็นคนรอบรู้แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเอ่อรู้ใจว่าจะต้องทำอะไรเพื่อให้คุณรู้สึกพอใจมากๆนะคะอืมอ่ะทีนี้มาแล้วก็เป็นเดทสุดพิเศษที่คุณฝันไว้ทุกประการอยากไปไหนอยากไปล่องเรืออยากไปกินข้าวอยากไปต่างจังหวัดแต่อาจจะเป็นทริประยะสั้นแบบปุ๊บปุ๊บแบบไปประมาณเร็วๆเพราะว่า The Magician เขามีความไวของเขาเป็นของตัวเองแต่เป็นว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณใฝ่หาแล้วก็พูดได้คำเดียวว่าคุณจะได้เดทสุดพิเศษนี้ได้ของขวัญอย่างที่คุณคิดเอาไว้อย่างแน่นอนเลยนะคะอืมทีนี้มาดูไพ่อันนี้กันบ้างนะคะอ่าใบแรกก่อนเลย King of Swords เห็นไหมเหมือนฉันจะพร้อมที่จะปกป้องคุณอะเขามาเขาลุกมาแล้วเขาลุกมาพร้อมที่จะปกป้องคุณแล้วเขาตัดสินใจมาดีแล้วในทุกๆสถานการณ์ที่เคยทำให้คุณเสียใจหรือมีเรื่องบาดหมางกันนะคะหรือมันจะมีช่วงหนึ่งที่เขาจะแอบทำเซอร์ไพรส์คุณคนคนนี้คืออยู่ๆก็หายไปแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกกังวลแต่สุดท้ายแล้วเขาเขาจะมาเซอร์ไพรส์คุณยังมีความสุขเห็นไหมเรื่องเก่าๆที่คุณเคยเสียใจกับคนคนนี้อาจจะมีภาวะเคยเสียใจเคยนอกใจในบางคนบางท่านหรือมีเหตุการณ์ที่ต้องร่วมฝ่าฟันกันมาแล้วเขาทำให้คุณสะเทือนใจเขาจะกลับไปแก้ไขมันหมดซึ่งเขากำลังทำอยู่และเขาแก้ไขมันแน่นอนนะคะนี่เห็นไหมสุดท้ายแล้วขอให้คุณนะคะ balance ความรู้สึกของตัวเองให้ดีๆนะคะเพราะเดทของคุณหรือการเซอร์ไพรส์ของคุณก่อนสิ้นปีนี้สำหรับความสัมพันธ์ความรักของคุณเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆนะคะขอดูอันนี้หน่อยนะอืมเห็นไหมคุณคุณควรดื่มด่ำกับมันน่ะดื่มด่ำกับมันนะคะดื่มด่ำกับมันแล้วก็ เอ่อ แต่ก็ต้อง balance ด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคุณสองคนอ่ะมีเรื่องผิดใจกันมาในอดีต กับคนคนนี้ค่อนข้างเยอะ ทั้งเรื่องเพื่อนเขาเรื่องอะไรต่างๆนะคะ มีเรื่องของคนนู้นคนนี้ที่เข้ามาขัดขวางอุปสรรคความสัมพันธ์ ฉะนั้นแล้วถ้าจะไปปาร์ตี้กันหรือดื่มกันหรือว่าจะปล่อยจอยอะไรอ่ะจะต้องมีความควบคุมสติด้วยเพราะว่าระหว่าง feeling นั้นอ่ะถ้าดื่มเยอะไปเหมือนกับว่าจะเป็น feeling ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตจะเหมือนจะพานเอาเรื่องเศร้าเข้ามาคุยกันแล้วจะเกิดปัญหา toxic กันได้อีกเพราะไพ่ใบนี้ออกมาเตือนแล้วนะคะอืมสุดท้ายไพ่ Oracle Card อยากจะบอกว่าหน้ากาก อืมก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างที่จะใส่หน้ากากด้วยกันเยอะมีอีโก้ใช่ไหมหลายๆอย่างหลายๆสิ่งเข้ามาไพ่บอกว่าให้ถอดมันออกซะค่ะ จงถอดมันออกมาให้หมดแล้วเปิดเผยใจออกมาให้เต็มที่ ในความรู้สึกในโอกาสพิเศษครั้งนี้ก่อนสิ้นปีที่เขาจะทำสิ่งดีๆให้กับคุณได้อย่างมีความสุข นะคะนี่คือสถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณนะคะในการ์ดที่สามค่ะ